Yakyaika T-S เก้าสิบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ยักษ์ของเราก็วิ่งเกียร์หนึ่งนะคะตอนนี้ ฝุ่นฟุ้ง ร้อน แปลงนี้มันเป็นพื้นที่ราบเรียบอ่ะมันจะวิ่งเกียร์หนึ่งได้สบายๆแล้วก็ยาวด้วยนะคะ อันนี้ก็แปลงยางค่ะยี่สิบกว่าไร่ ปกติก็ใช้เวลาเก้าชั่วโมงไม่เกินนั้น แปลงนี้เราจะตัดอย่างเดียวตัดในสูตรอย่างเดียวนะคะวิ่งวิ่งห้าเที่ยวเราไม่ซอย เพราะว่าระหว่างต้นเนี่ยคือคนตัดยางเขาจัดการเรียบร้อยแล้ว อันนี้เพื่อนขับก็จะยักวิ่งหนีฝุ่น ฝุ่นฟุ้งค่ะ แต่ว่าตากล้องสบายนิดหน่อยเพราะว่า แดดไม่ร้อนยางใบเต็มนะคะใบเขียวเลยดูเห็นไหมคะ ปีนี้ก็คือหลายๆสวนนะคะเขาไม่ไม่ เขาไม่หยุดยางกันด้วยความที่ยางราคาดี นิดนึง เจ้ายักษ์เราก็ฝุ่นฟุ้งเดี๋ยวเสร็จงานอันนี้ทุกวันนะคะถ้าทำงาน ช่วงนี้เพื่อนขับก็จะกลับถึงบ้านก็จะไปเป่าลมหม้อน้ำ หม้อกรองอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าฝุ่นมันเยอะ ไม่เป่าแต่มันจะตัน ตัวฝุ่นแล้วก็พวกดอกหญ้าอะไรพวกนี้ค่ะเนี่ย ฟุ้งเต็มเลย เออ อันนี้เที่ยวที่สี่นะ ช่วงนี้งานไม่ค่อยเยอะนะคะตัดหญ้ามันจะเยอะช่วงฝนลง พอฝนเริ่มลงเขาจะเริ่มตัดละเพราะเดี๋ยวเขาจะเบิกยางแล้วไงคะเพราะช่วงนี้บางบางบางสวนเนี่ยบางแห่งเขาก็หยุดยางอย่างเจ้าประจำของเราอ่ะหลายๆสวนเขาก็หยุดยางกัน แต่หลายๆสวนเขาก็ไม่ได้หยุดนะ เขาก็จะตัดไปเลย เพราะว่ายางใบเต็มแล้ว จริงๆปีนี้ คือช่วงช่วงเนี้ย หรือก่อนนี้สักนิดนึง เดือนเนี้ยแล้วก็เดือนที่แล้วฝนมันจะต้องตกสักครั้งนี่นะคะ ตกมันถึงตกตกล้างใบยางพอตกมาปุ๊บใบยางมันก็จะร่วงอะไรเงี้ยแต่ปีนี้ไม่ตกเลยค่ะ พอไม่ตกปุ๊บใบยางมันก็เต็มคนตัดยางเขาก็ตัดได้ยาวๆไปเลยหมายถึงยางหลายๆปีแล้วนะไม่ใช่ยางเบิกใหม่นะคะแต่ถ้ายางเพิ่งเบิกเพิ่งตัดอ่ะปีสองปีเพิ่งตัดได้ปีสองปีนั้นเขาก็ไม่ตัดหมายถึงยางยังอ่อนอยู่ แต่แปลงนี้หลายปีแล้ว แล้วก็ คือ ยางแก่ๆเขาก็ตัดไปเพราะใบมันเต็ม น้ำยางราคาดีด้วยค่ะช่วงนี้ ราคาดีมาก ถือว่าดีกว่าทุกครั้งอะนะ เพราะตั้งแต่เห็นมาที่นี่ ไม่ใช่หมายถึงหมายถึงแบบ เราจะไม่พูดเรื่องเก่านะเราพูดอันเนี้ยหมายถึงปีที่แล้วปีก่อนเนี่ยยางราคาไม่ได้ขนาดนี้ ปีเนี้ยถือว่ายางราคาดีขึ้นนิดนึงเพราะว่าหกสิบกว่าบาท อย่างช่วงปีที่แล้วต้นต้นปีช่วงช่วงนี้เหมือนกัน ราคาต่ำสุดรู้สึกว่าจะเท่าไหร่ สามโลร้อยอ่ะ โอ้ไม่ถึงด้วยซ้ำไปค่ะโลสามสิบบาท สามสิบเอ็ดบาทอะไรประมาณนั้นอ่ะอ่าช่วงตกต่ำแต่ช่วงนี้คือยางราคาดีนิดนึง น้ำยางนี่คือหกสิบเจ็ดบาท แต่บางแห่งอาจจะแพงกว่านี้นะคะแต่ที่เนี่ยคือแค่นี้ ก็ถือว่าดี <laughs> คนตัดยางเขาก็เออเฮ้ยมีกำลังใจตัดหน่อยแต่ว่าอย่างอย่างว่านะคะเพราะว่าช่วงนี้ยางน้อยด้วย เขาก็เลยให้ยางราคาดีมั้งเนาะเดี๋ยวช่วงช่วงยางเยอะๆยางราคาก็จะน่าจะลดลงอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ธรรมดาเนาะ แต่อันนี้คนตัดยางเขา ยางใบเต็มแล้วเขาตัดได้เขาก็ตัดเลยระหว่างยางราคาดี คุ้มที่จะเหนื่อย อันนี้เสียงไม้ ก็เหมือน โอ้ยกระเด็น ไม่เหลือใคร ถามคนตัดยางหลายๆคนนะคะ ยางราคาแบบถูกๆเขาก็ไม่ค่อยอยากจะตัดกันไม่มีกำลังใจตัด ไม่คุ้มค่าเหนื่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าก็เป็นอาชีพเขาเนาะ ก็ต้องทำ แต่ช่วงนี้ รีบได้ก็รีบอะไรประมาณนี้กัน จะยักเกาะนี่ค่ะแบบนี้ เดี๋ยวตรงช่วงนี้ยังไม่เท่าไหร่ค่ะสักสิบกว่าโสดเนี่ยก็คือยังเป็น อ่าที่ราบเรียบอยู่สบายสบายอยู่พอพ้นจากนี้สิบกว่าโสดไปก็จะขึ้นควนนิดๆแต่ไม่เป็นไรค่ะหน้าแล้งขึ้นได้สบาย เพราะว่าหลายปีแล้วแปลงนี้ไม่ได้ตัด เพราะว่าช่วงมาช่วงแรกๆอ่ะคือ ขึ้นควนหน้าฝน ฝนลงมันขึ้นไม่ได้ขึ้นได้ไม่หมด มันจะลื่น ตัดได้แต่ช่วงข้างล่าง เนี่ยนะคะ วิ่งห้าเที่ยวชิวๆค่ะ วิ่งไปวิ่งกลับ สบายสบาย ถือว่างานสบายค่ะวันนี้ที่ขับ ไม่อะไรมากมาย โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่ T-S เก้าสิบ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่กดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ